เฒ่าผู้หลักผู้ใหญ่ เอ่อเพิ่นได้ย้าย มาจาก ตำบลบ้านเต่าย้ายครอบครัวมา ตั้ง รกรากเป็นหมู่บ้าน เห็น หนองสมด ซึ่งเป็น ที่อุดมสมบูรณ์ เพิ่นก็เลย ตั้งชื่อ ว่าหนองสมด เออเป็นเป็นหนองสมด มันก็เลยเอิ้นบ้านสมด ต่อมาก็เลย เอ่อเปลี่ยนจาก บ้านสมดเป็น บ้านหนองเรือ เพราะว่าเป็นหนองอยู่ ข้างหมู่บ้านคล้ายๆรูปเรือ มันเลยมาเปลี่ยนชื่อบ้านใหม่เป็นบ้านหนองเรือ
ว่าสันสาวไม่หากคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาละเกินแล้วนางนั่นเคย
เพราะมันมีหนองสมดนั่นเด้น้าพ่อใหญ่ยศน่ะ นั่นแหละหนองสมดน่ะ น้าพ่อใหญ่ยศคิมดอนตะปูน่ะ วันนี้ ระยะหลังมานี่เพิ่นว่า ชื่อ บ่ค่อยเหมาะสมบ่ค่อยโสภาปานใดเพิ่นเลยเปลี่ยนเป็นบ้านหนองเรือ หนองเรือก็ชื่อตามชื่อหนอง หนองเรือมันอยู่พี่เด้ คือ หนองเฮียนั่นแหม เออ มันล้วนแต่มีมีหลักฐานพยานนั่นแหละอันที่เพิ่นซื้อน่ะอันนี้ก็หนองหนองอยู่นี้มีต้นอดมีต้นนั่น ที่เพิ่นไปถากเอาต้นอดมาเฮ็ดหนังต้องแอกเฮ็ดเอ่อ อ่องไว้ยามไถนาน่ะหนองสมด เพิ่นก็เลยว่าชื่อมันบ่ม่วนบ่เพราะ มันคืออดคืออยากหลายทั้งๆที่มันก็สมบูรณ์คือบ้าน
ทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมาแล้วขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
แต่ว่าก็ ถือว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นแต่เพิ่นเฮ็ดตั้งบ้านมาก็ถือว่าเพิ่น วางแผนได้ดีอยู่ดอกหมู่บ้านน่ะ ที่ทางอิหยังก็หลายสาธารณประโยชน์ ไอ้พื้นที่บ้านก็ สวยงามอยู่ แล้วก็ พอประชากรมันหลายขึ้นยุคมาเป็นของผู้ใหญ่มาเป็นกำนันม่วนเพิ่นก็มาแยกหมู่บ้านเป็นหมู่สิบ แยกอีกหมู่หนึ่ง ได้สิบกว่าปีแล้วล่ะเกือบยี่สิบแล้ว ผู้ใหญ่บ้านสองคนแล้วสองเทื่อแล้ว เพิ่นแยกออกไปเป็น แยกการปกครองออกไปเป็นฝ่ายบริหารย่าน เสียเปรียบบ้านอื่นเพราะว่า เขาเริ่มเป็นอบตเป็นอย่างแล้วก็ สมาชิกสองคนที่ก็ ถ้าบ้านเดียวกันประชากรหลายก็บางเที่ยบางทีก็เขาหารกันมันก็